จากนี้ก็ขอให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจ เพราะว่าโดยปกติแล้วเรามี ใจเป็นตัวคอยนำหน้า ถ้าใจมีความสุข มีความประเสริฐ ความสำเร็จ ที่มาจากจิตใจที่ตั้งเอาไว้ชอบก็จะนำความผ่องใส มาให้เกิดแก่เรา เมื่อเราฝึกจิตใจของเราให้แจ่มใสอยู่เนืองๆเวลาจะพูดหรือจะทำ ก็จะทำด้วยจิตใจที่มีความบริสุทธิ์ ความสุข ย่อมติดตามบุคคลผู้มี จิตใจ และเจตนาที่ ตรงทางตรงธรรมไม่คดโกง มีความสุจริตใจ อันความจริงเรื่องกรรมทำทั้งหลาย ล้วนมีใจนำหน้าพาเป็นผล ใจประเสริฐเกิดจากใจใช่สกล สัมฤทธิ์ผลช่วยทำทุกกรรมไป หากผู้ใดมีใจใสดุจดังแก้ว เขามิแคล้วมีความสุขทำนุให้ เปรียบเหมือนเงาของตนตามตนไป ทุกแห่งไม่เรระประกับตน ขอให้รักษาจิตใจ ในเวลาที่เราเจริญจิตตภาวนานี้ให้มั่นคง นั่งตั้งกายตรงดำรงจิตใจให้มั่นหายใจเข้าออกด้วยความสะดวกสบาย ไม่มีความเครียด ไม่มีความกังวล ไม่มีความทุกข์กาย มีแต่ความสบายใจ